สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่าน ผมครู ropphiset แย้มนิยมครูประจำวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมปีที่2สำหรับสัปดาห์นี้ นักเรียนจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่3ชื่อหน่วยบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว ผังสาระการเรียนรู้ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว ประกอบด้วย 4 เรื่อง 1. หน้าที่ของนักเรียน 2. หน้าที่ของพ่อแม่และผู้ปกครอง 3. หน้าที่ของพี่น้อง 4. หน้าที่ของญาติ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว ครอบครัวประกอบไปด้วยคนตั้งแต่2 คนขึ้นไป ที่มีความสัมพันธ์กัน อาจมีพ่อแม่ลูก หรือพ่อกับลูก หรือแม่กับลูกเป็นต้น การที่ครอบครัวจะอบอุ่นและมีความสุข สามัคคีกันสมาชิกในครอบครัว ต้องปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง ให้ถูกต้องเรื่องที่1บทบาทหน้าที่ของนักเรียนหรือของตนเอง นักเรียนจะต้องปฏิบัติตนเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีโดยปฏิบัติ ดังต่อไปนี้ ข้อ 1 เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ 2. ช่วยเหลืองานในบ้าน 3. ขยันและตั้งใจเรียนหนังสือ 4. รู้จักดูแลและช่วยเหลือตนเอง ตลอดจนสมาชิกในครอบครัว 5. พูดจาไพเราะอ่อนหวาน ไม่พูดโกหก 6. ช่วยครอบครัวประหยัดและรู้จักอดออม เรื่องที่สอง บทบาทหน้าที่ของพ่อแม่และผู้ปกครอง ผู้ปกครองหมายถึงผู้ให้กำเนิด ผู้ให้การอุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนและพัฒนานักเรียน ที่อยู่ในความปกครองดูแลของตน ตามสมควรแก่ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น และต้องคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่อยู่ในความปกครองดูแลของตน มิให้ตกอยู่ในภาวะ อันน่าจะเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ เช่น พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่บุญธรรมหรือคู่ชีวิตของพ่อหรือแม่ บทบาทหน้าที่ของพ่อแม่และผู้ปกครองมีดังนี้ 1. เป็นผู้นำครอบครัว 2. เป็นที่ปรึกษาและแก้ไขปัญหาต่างๆ 3. อบรมเลี้ยงดูลูก ให้เป็นคนดี และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของลูก 4. ดูแลเอาใจใส่ให้ความรักความอบอุ่น แก่ลูกและทุกคนในครอบครัว 5. ทำงานบ้าน 6. ช่วยเก็บออมและหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว 3. บทบาทหน้าที่ของพี่น้อง 1. มีความรักความสามัคคีกันไม่ทะเลาะกัน 2. มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 3. แบ่งหน้าที่และช่วยกันทำงานบ้าน 4. ใช้คำพูดที่สุภาพไม่พูดคำหยาบคายต่อกัน 5. พี่ต้องดูแลและรู้จักเสียสละให้น้อง 6. น้องต้องให้ความนับถือและเชื่อฟังสิ่งที่พี่สอน 7. เมื่อทำผิดต้องขอโทษ และรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน เรื่องที่สี่บทบาทหน้าที่ของญาติ ในครอบครัวหนึ่งอาจประกอบด้วยญาติได้แก่ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอา ซึ่งแต่ละคนควรปฏิบัติตามหน้าที่ดังนี้ 1. ช่วยดูแลความเรียบร้อยและช่วยเหลืองานในบ้าน 2. อบรมเลี้ยงดูลูกหลานให้เป็นคนดี 3. ให้คำปรึกษาและช่วยแก้ไขปัญหาในครอบครัว 4. ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลาน 5. มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดูแลสมาชิกในครอบครัว 6. มีส่วนร่วมกับกิจกรรมในครอบครัว การดำเนินชีวิตให้มีความสุข นักเรียนและสมาชิกในครอบครัวต้องปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง ทั้งการเรียนความประพฤติสำหรับคติธรรมประจำสัปดาห์นี้ก็ได้แก่ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี ซึ่งครูจะแนะนำให้นักเรียนนำไปปฏิบัติ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วก็ให้ทำใบงานที่ครูส่งให้ในไลน์กลุ่มเมื่อทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งด้วย